อ่ะ
เกิดใน map ครับเกิดใน
เกิด
map อ่ะไม่ใช่
อ่า
ตอนที่มันมีฟักทองพี่ฟักทอง
มียาด้วย อยู่ตรงกำแพง
อ่ามียามียามีกำแพงมี
เนี่ยอยู่ตรง
มี
หน้าต่าง
นี้กูจะไปจุกกูจะไปจุกตรงนั้น
พื้น มีต้นไม้ต้นไม้ที่ไม่มีหญ้า
มีเก้าอี้มีอีกา
ต้นไม้ที่ไม่มีใบไม้
ฝั่งตรงข้ามไปไหนอะบอกมาหน่อย
กำแพงพัง
บอกมาอยู่หน่อย
อยู่เอ่อ
ตรง ตรงข้าม
กำแพงทองใช่ไหม
ตรง
อันโตนิโออันโตนิโออยู่ตรงตรงเอ่อเทอร์ช็อก
ตรงที่เราจูปลาเลยตอนนั้น
ตรงทอร์โอนั่นแหละ ตรงนั้นแหละ
เทอร์ช็อกต้นเกมถือว่าสุดยอด
โอ้ตี
มันเห็นกูมันเห็นกูมันเห็นกูกูเดินมาหามัน
เป็นลามค่ะ
เออ
ว้าย
สู้ๆแล้วกัน
ชีพห้าแล้วเอ้ย ลูกแก้วเก็บได้แล้ว
ไปไปสวดสวด
อ๋อสาธุลูกแก้วเก้าเก้าเอามา
แอนโตนิโอ
ครับ
เรียบร้อย
แล้ว
ถึงเวลาชาร์จพลัง
จะวิ่งไปจุกตรงนั้นมันพังให้กูแล้วสินะ
เดี๋ยวส่องนกให้
มันมันเปิด booster วิ่งไปแล้ว
มันรอขีดหรือเปล่า
มีคนพังไม้ตรงนี้ไปแล้วมีคนแทะไปแล้ว
อุ้ย เจ้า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 นี่จะจะได้สอง stack แล้วนะ
แต่
นี่มันไปบ้านใหญ่เข้าบ้านใหญ่ไปแล้ว
ไม่
ไม่ไปเลย
เฮ้ยเกือบแล้วมันจะอุ้ม วิ่งไปแล้วก็วิ่งตามเฮ้ยมันเปิด booster วิ่งไปแล้ว
นั่งไป อีกฝั่งอยู่อีกตัวอยู่ตรงไหนวะพี่
อ่าไม่ไม่รู้เหมือนกัน
เอ้ยอยู่
เออเออเออ
นาโต้
สโลลี่สโลลี่สโลลี่
เออ
thank you เน็ก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สองนกอยู่
เฮ้ยถอยหลังเอ้ย เฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วเอ้ย
ไม่นะ
เอ้ยไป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 
Let's go let's go
ทุบไม้แล้วทุบไม้ทุบไม้ทุบไม้ ไปไปเลยไลโย
โอ้โห
โห
สามอัน
โอ้โหโน้ตมาแบบเต็มหน้ากูไม่ต้องวิ่งแล้ว
โน้ตสุด
เออ เป็นไงล่ะ เจ็บปะล่ะ ปะล่ะ
จ้า
จะได้ตันแล้วอุ้ย
คนบุรี
โดนบูลลี่
ไม่นะ มันกด Spirit of Memo ไปแล้ว
เฮ้ย อะ
อ่ะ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 
ยังไม่ทันได้ยิงปืน
อ่ะอ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ไม่นะ
อะไรก่อน เดี๋ยว
มันช่วยไม่ทันเฟสใช่ปะ
ใช่
ฮะ
เนี่ยวะ